โอ๊ยอะไรเนี่ยรู้ไหมว่าขวดนี้มันกี่บาท
อ่ะอ้าว เปิ้ล จะไปไหนเหรอจ๊ะโอ้ยกลัวเหรอกลัวเหรอ อ้าวอ้าว โอ้ เด็กปัญญาอ่อนเลย
เอานี่น้องเปิ้ลนี่ มาอีกละ จะกินอะไรอีกล่ะเนี่ย ไปไปไปรีบไปหยิบ มาวันละสองสามรอบ โอ๊ยอะไรเนี่ยรู้ไหมว่าขวดนี้มันกี่บาทเข้าร้านมาตั้งหลายรอบไปเลยไปเลยไม่ต้องกินขนมเนี่ยคราวหน้าเรียกแม่มาด้วยนะไปกลับบ้านเลยไม่ต้องกิน โมโหชะมัดเลยเด็กอะไร หน้าร้านเปียกหมดเลย วันหลังมาเอาไม้ตีให้ก่อน
เปิ้ลทำอะไรอ่ะ
เก็บตังค่ะ
เอาไปไหน
ใส่ถุงเฉยๆ
เก็บเงินมาตั้งหลายปี เปิ้ลไม่เคยแคะกระปุกออมสิน วันนี้ต้องมีอะไรแน่ๆ จะเอาเงินไปไหนเนี่ย
มาทำไมอีกเนี่ยฮะเดี๋ยวทำข้าวของแตกอีกไปเลยไปไม่ต้องกลับมา กลับบ้านไปเลยไป โอ้ย
หลอกลูกฉันไม่เอาเงินมาให้เหรอเป็นผู้ใหญ่ภาษาอะไรเนี่ย
หลอกอะไรยังไม่ได้หลอกเลยลูกเธอเอาเงินมาให้ฉันเองรู้ไหมว่าลูกเธอมาทำน้ำส้มร้านฉันแตก
น้ำส้มมันก็ไม่กี่บาทเองทำไมต้องเอามันเยอะขนาดนี้ล่ะ
ฉันยังไม่ได้บอกเลยว่าน้ำส้มมันราคาเท่าไหร่ลูกเธอเอาเงินเนี่ยมาให้ฉัน
ทำไมไม่บอกแม่ล่ะเปิ้ล นี่หนูรู้สึกผิดถึงขั้นทุบกระปุกออมสินเพื่อเอาเงินมาให้พี่เขาเลยเหรอลูก
ค่ะ
มานี่มา น้ำส้มเท่าไหร่คะ
สิบสามบาทค่ะ จริงๆไม่ต้องจ่ายก็ได้นะคะ ไม่ได้โกรธน้องเปิ้ลหรอกค่ะ แต่ ระวังให้ดีนะคะให้น้องเขาออกมาคนเดียวอ่ะมันอันตรายนะคะ ไม่เป็นไรนะ
ขอบคุณพี่เขาเลยลูก
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
วันหลังมีอะไรบอกแม่นะเปิ้ล ถ้าหนูไม่บอกแม่ปัญหาใหญ่มันก็จะตามมา
ค่ะ
แต่แม่ภูมิใจนะที่หนูเป็นเด็กดี ไปกลับบ้านกัน
ค่ะ
คำว่าคนปุถุชนพึงวัดค่า พึงรักษาซึ่งความดีเป็นไหน ๆ การเกิดนั้นมิอาจเลือกสมดั่งใจ แต่ต่อไปภายภาคหน้ากล้าทำดี